รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้าน
วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่คาเฟ่นะคะ น่ารักมาก ๆของพิธีกรรับเชิญของเรา
ถูกต้องครับผม
น้องแจ๊คไรเดอร์ว่าหรือขู่คุยยกบ้านค่ะ
สวัสดีครับและต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
เข้าสู่ Lazy Cafe X Jack Rider อีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ สถานที่ที่เรายืมเขามาใช่ไหมคะ
สถานที่เรายืมเข้ามาแล้วก็พูดว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านเพื่อให้ดูดีมีเนี่ยพี่ตั้งแต่เปิดรายการนะพี่
เอ้ ย
พี่ยังไงเนี่ยพี่
ร้านแจ็คจริง ๆ ใช่ไหม
ร้านผมจริงๆร้านผมจริง
วันนี้ก็เลยเป็นทั้งพิธีกรแล้วก็เป็นทั้งแขกรับเชิญไปในตัว
ๆอืม แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของร้านด้วย
เจ้าของร้านด้วย แต่พี่ขอบอกวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ตกลงกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมีมีมีแขกเข้าร้าน
เฮ้ย ในฐานะที่ผมเป็นทั้งพิธีกรและเจ้าของร้านเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูแลแขก
อ๋อ ได้เลยได้เลยอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยมากลับมาถ่ายรายการต่อก็ได้
ดูแลลูกค้านิดนึง
ทำงานทำงานลูกค้าดูแลลูกค้าก่อนดูแลลูกค้าก่อนไปเดี๋ยวรอแจ็คค่ะดูแลลูกค้าแป๊บดูแลลูกค้าขนาดนี้เหรอ
โอเคไหม
จับตรงโต๊ะโอ้ยมีของมงของเหม่งกันด้วยอ่ะเดี๋ยวแจ็คแจ็คแจ็ครักษากิริยาหน่อยลูกค้าเกรงใจนึกถึงหน้าเมียที่บ้านไว้
ก็ ก็ผมก็ทำเป็นปกติปกติครับพี่
โอ้ยแจ็คลูกค้าร้านนี้เวลาเข้ามาจะทักทายแบบนี้เลยเหรอ
เป็นปกติเลยคอยกอดคอยหอมคอยอะไรอย่างงี้เป็นเรื่องธรรมดา
ภรรยาจะว่าไงทำอย่างนี้ได้ไง
ก็ผมทำทั้งหมดเนี้ยกับภรรยาเพียงคนเดียว
ภรรยา
นี่แหละภรรยาผม เออ
Guten Morgen, wie geht es Ihnen?
Mir geht's gut und dir?
Ja, vielen Dank. Ja, sehr gut, sehr gut. อ๋อเอาภรรยาก็ว่าทำไมหน้าตาดี
ทักทายเป็นคนชาติเดียวกันฉันเป็นคนอื่นไปเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะบอกก่อนเมื่อกี้เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันซึ่ง
ภาษาเยอรมัน
พี่ทิพย์อะพูดภาษาเยอรมันได้ด้วยคือผมอึ้งมาก
ทำไมอ่ะหน้าตาพี่ดูเหมือนคนไม่น่าจะพูดอะไรได้ใช่ไหม
อ่ะงั้นหันไปหาคนดูหน้าตาไม่น่าพูดเยอรมันได้อะคือหน้าตามาทางหมวยหมวยน่ะ
อ่านะอ้วนมาแล้วพูดแต่ภาษาจริงอย่างเดียวนะเด็กๆก็มีเรียนหนังสือภาษาอื่นมาบ้างนะ
เมื่อกี้ทักทายภาษาเยอรมันกันกรีดกรารมาก
นะ
เพราะว่าทราบว่าเป็นลูกครึ่งเยอรมันใช่ไหมล่ะพี่ก็เลยแบบ
ใช่แล้วแต่ชื่อเนี่ยพี่แปลกใจมากเบียงกะเบียงกะไม่ใช่เยอรมันนะ
อืม อาเบียงก้าเป็นภาษา
ใช่
อิตาลีค่ะ
นั่นน่ะสิเป็นลูกครึ่งเยอรมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ชื่อเป็นอิตาลีพ่อแม่พบรักกันที่
คุณพ่อตั้งเป็น
ซาอุดิอาระเบียค่ะ
แล้วมาเติบโตที่
เมืองไทยค่ะ
ได้สามีเป็นคนชาติ
จีนค่ะ
คนไทย
อ่ะ
คนไทยเชื้อสายจีน
นั่งคุยเลยดีกว่า
เดี๋ยวเปิดให้เห็นหน้ากันชัดๆ เห็นแบบโป๊ะโป๊ะกันไปเลยถ้าเปิดมาแล้วไม่ใช่ผิดคนก็จะได้บอกว่าใครวะ
โอ้ยนี่พอได้มาเห็นแบบน้องสะใภ้แบบหน้าตาเต็มๆสวยอ่ะ
เตรียมของขวัญรับขวัญหลานหรือยังล่ะ
เอ อนี่ตอนนี้ตอนนี้กี่เดือนแล้วตอนนี้กี่เดือนแล้ว
ตอนนี้อาสามสิบเอ็ดวีก็ประมาณเจ็ดเดือนครึ่ง
เจ็ดเดือนครึ่ง
ใช่ค่ะ
เฮ้ baby J
ตั้งชื่อแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นคำที่เรียกกันกันเองเล่นๆว่าเรียกว่า baby J ก่อน baby J
อ๋อ อื มย่อมาจาก
ก็ baby Jack ไง
เบบี้แจ็คแล้วเขาล่ะไม่ให้เขามีส่วนร่วมเลยเหรอ
ก็ B ไงตัว B ข้างหน้า
โอ
เบียงค่าไง
้เออเมื่อกี้ตอนแรกเราพูดค้างเอาไว้ตั้งแต่ชื่อ
ครับ
บอกทำไมชื่อเป็นอิตาเลียนเพราะว่าภาษาอิตาเลียนคำนี้มันแปลว่าขาวใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เออ
อ่าคุณพ่อเป็นคนทางตั้งชื่อค่ะแต่ไม่รู้ว่าทำไม เออไม่เคยถาม
อืมเราอยากให้มีความหลากหลายตั้งแต่เด็ก
เขาแค่ชอบใช่
แต่ว่าเพียงอ่ะอยู่ประเทศไทยมาตั้งแต่เด็ก
เกิดที่ซาอุ
เออ
แล้วก็มาโตที่ไทย
เพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นช่าง
เออ อืม
ไปดูแลระบบไฟฟ้าของซาอุดิอาระเบีย
อ้าวแล้วพี่ถามหน่อยมาเจอกันกับแจ็คได้ยังไง
สมัยก่อนเนี่ยผมมาเป็นพิธีกรช่องภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับและเขาเองก็มาประกวดพิธีกรในช่องเอ
อื ม
อเราเองในฐานะพิธีกรรุ่นพี่ก็เลยได้รับมอบหมาย
เออ เออ
ให้ไปช่วยเทรนน้องๆแล้วก็ผ่านมาอีกหลายปีจนได้แบบเริ่มมาคุยกับเขา
อืม เชื่อมาแจ็คอะบอกพี่ตลอดนะว่าเขามีแฟนเป็นลูกครึ่งเยอรมันคือเราไม่เชื่อเขา คือแต่ก่อนเขาไม่เคยเปิดเผยแล้วเขาก็พูดว่าเออแฟนผมอะเนี่ยก็แบบว่าเป็นเหมือนนางแบบเป็นอะไรอะไรต่างๆคือเรามีความรู้สึกว่าเขาโกหกเขาโกหกทั้งหมดอะนี่พูดจริงๆคือสนิทกับแจ็คมาหลายปีมากเวลาแจ็คบอกจะว่าโกหกอะก็แบบไม่ใช
<laughs> ทำไมเราเป็นคนแบบ
พี่ทิพย์หนูเข้าใจหน้าตาเขาดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
่อะนึก เอาจริงๆทำยังไงเขาถึงหลอกเราได้
เขาไม่ได้หลอกพี่ทิพย์
จริงเหรอรู้เขาหลอกเต็มใจเขาหลอกเปล่า
คือ ไม่ใช่พี่แจ๊คอะเขาเข้ามาด้วยความจริงใจ
โอ้โห
ม มากแล้วเออที่ผ่านมาเราก็แบบเจ็บมาเยอะ ตอนแรกก็จะไม่เอาแหละ จะไม่เอาแหละ แต่ว่า
ใส่กลับเข้าไป
เฮ้ย
เออ
ใส่กลับเข้าไป
เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
อีกอย่างคือเขาเข้าทางแม่
อยากเห็นหน้าจ้ะ
แม่ชอบ
ใช่คุณแม่ชอบ แล้วพี่แจ็คจริงใจ
แม่ไฟเขียว
โอ
อืม
แล้วก็จริงจัง
้
แล้วก็ชัดเจนแล้วเขาก็ดูแลเราดี
อืม
โอ้โห
ว้าว เห็นผมเป็นอย่างนี้พี่เบื้องหลังของผมอ่ะ เละเละกว่าที่เห็นนี่
เขาดูแลเรายังไงบ้างเขาดูแลเรายังไงบ้าง
คือผมกับเขาทะเลาะกันน้อยมาก
เพราะเวลาพอมันจะเริ่มมีปัญหาอะไรปุ๊บเราจะพูดคำเดียวเลย
พูดว่า
ครับ
ช่วงนี้ไปพบกับ Young Society by จี เอส บี
สวัสดีครับ พบกับ Young Society by จี เอส บี เช่นเคยนะครับ น้องๆ หลายๆ คนนะครับ คงจะรู้จัก Virtual School Bank อยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นสื่อออนไลน์ สาม มิตินะครับ ที่น้องๆ สามารถเข้าไปหาความรู้ และก็ฝึกนิสัยรักการออม แต่น้องๆ รู้ไหมครับว่า Virtual School Bank เนี่ยไม่ได้มีแค่การออม และก็มินิเกมสนุกๆ เพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีคลิปฝึกทักษะวิชาชีพหลากหลายอาชีพให้น้องๆ เนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้กันอีกด้วยซึ่งน้องๆ นะครับสามารถนำเทคนิคต่างๆนะครับไปฝึกฝนยามว่าง เพื่อเป็นการหารายได้พิเศษนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ เพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองได้อีกด้วยนะครับ และวันนี้นะครับพี่ก็มีหนึ่งทักษะวิชาชีพนะครับที่จะมาแนะนำน้องๆกัน นั่นก็คือการทำเค้กแล้วก็พุดดิ้งนั่นเองครับ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเพียงแค่น้องๆ ล็อกอินเข้ามาใน Virtual School Bank นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่รถบัสสีชมพู และเลือกไปที่ศูนย์การเรียนรู้หรือห้องติวเตอร์ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับน้องๆจะเห็นพนักงานกดลิฟต์คนสวยยืนรออยู่ จากนั้นนะครับก็เลือกไปที่การเรียนการสอนด้านวิชาชีพ แล้วกดเข้าไปที่ห้องเรียนได้เลยนะครับ และเมื่อน้องๆนะครับไปนั่งเก้าอี้แล้วนะครับก็จะเข้าสู่คลิปการสอน โดยจะบอกวิธีการทำอย่างละเอียดนะครับ น้องๆเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และก็ทำตามคลิปไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ น้องๆ คนไหนนะครับที่สนใจอยากจะดูคลิปวิดีโอแบบเต็มๆนะครับก็สามารถดาวน์โหลด Virtual School Bank ได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับก็เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยนะครับและสำหรับโรงเรียนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับและสำหรับสัปดาห์หน้าผมจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาฝากนั้นต้องคอยติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ